สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon ReMix Channel นะครับ เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Thane ในตำแหน่ง support นะครับ ไม่ได้มี content อะไรครับ ก็คือเป็นตัว Thane ปกตินะครับ Thane นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ติด meta นะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าถ้าเราเล่นตัว meta เนี่ยเกมมันจะง่ายกว่าพวกแบบ meta อินเดีย วงล้อนรก หรืออะไรแปลกๆที่มันเป็น content ขนาดไหน ต้องขออภัยในความแบบเขาเรียกไงเล่น chill ได้ดาวง่ายๆอันนี้ขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะเรามาดูของ Thane กัน Thane เนี่ยผมก๊อปมาจากการแข่งขันนะครับ ก็คือไปดูเขาว่าเขาออกอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกล็อก shield ล็อก shield มาแทนแถวๆสร้อยเขียวนี่หรือว่าอะไรประมาณนี้แหละคือเขาจะเล่นสับ item กันซะส่วนใหญ่คือล็อก shield เป็น item ที่โกงนะครับ ถ้าคุณมี skill play มากพอที่จะสับ item ออกล็อก shield มา ไม่ยากครับวิธีการสับ item นะครับ เดี๋ยวก็ ไม่ยากเราไม่หา ก็มีครับล็อก shield ทอย amulet นะครับ แล้วก็เกราะสะท้อนนะครับผม ก็คือออกของแท้งจริง ๆ แล้วไม่ได้ fix ของนะครับ Thane ถ้าคุณคิดว่าเจอเวทเยอะออกทอยมาก่อน ไปลองบิวของเอาเองอ่ะให้มันเป็น full tank อ่ะอย่าทะลึ่งไปออก damage แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะสำหรับ Thane นะครับ พลังแฝงพลังแฝงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยผมเห็นออกรากไม้กัน รากไม้รากไม้คือนี้เอารากไม้มา รากไม้เนี่ยเมื่อเรา CC โดนเนี่ยมันจะทำ damage ด้วยนะครับแล้วก็ลดเกราะเวทลงอีกนะครับแต่ผมเน้นให้เน้นเป็นแท้งซะมากกว่านะครับก็ตัว content นะต้องเอารากไม้มา content น่ะแต่ถ้าเอาโล่มาเนี่ยมันเล่นมันอึดอะมันแทงได้นานนะครับระยะทำการของ Thane เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมไกลมากแล้วเราวิ่งเอาหน้าไถไปดื้อๆๆๆเนี่ยเราอึดอะเราทำอะไรก็ได้อะแต่ถ้าเขาพลาดให้เราเมื่อไหร่เรา CC สวนไปโอ้มีชุดเดียวตายอะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับคือลด cooldown skill Challenger ลง คือ Thane เนี่ยจะมีท่าเซียนก็คือ skill 2ใช่ไหมกระโดดทิ่มพื้นอ่ะกระเถิบไปนิดนึงอ่ะเรา flicker ไปข้างหลังมันแล้วก็ไถกลับมางงไหม skill 2ปุ๊บ flicker ไปข้างหลังมันแล้วก็ไถกลับมาแค่นี้ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ flicker บ่อยนิดนึงนะครับผมอีกอันหนึ่งก็แล้วแต่คุณอ่ะผมเอาค่าอะไรได้เลื่อนมานะครับ rune Thane นะครับไม่ยากครับ rune Thane เลือด อันไหนมีเลือดใส่ลงไปครับ Golden Body Protect Prowess นะครับ แล้วก็เอา Challenger เป็น Flicker มานะครับผม ไป ขออนุญาตนะ มันเป็นตัว meta ขออนุญาตเลย แม่งชิวอ่ะ มันชิวอ่ะ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับ กดแชร์หรือว่ากดติดตามเอากดติดตามก็ได้ ขออย่างเดียวเลย ใครยังไม่ได้กดติดตามแวะกดติดตามให้หน่อยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ แล้วก็ใครอยากเห็นผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ไปรับชมคลิปกัน
I am the
เราควรมีคลิป support บ้าง เอาตามตรง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น sup ได้ดี คือ rank สูงๆเนี่ย เราไม่ควรเล่นเป็นตำแหน่งเดียวถูกไหมครับ ผมก็มี main ของผมเหมือนกัน main รองของผมเหมือนกัน carry support offlane เน้นๆเนี่ยก็ช่องเราควรจะมีคลิป support บ้างบางคนแบบไม่ได้อยากจะเข้ามาดูแบบ content อย่างเดียวอ่ะเข้าใจป่ะแบบเย้ ไม่อยากดู meta เดียวแล้วว่ะไม่อยากดูวงล้อนรกแล้วว่ะ จะมีคลิปที่มันเล่น rank จริงๆไหมวะที่มันแบบสามารถใช้ได้กับ rank สูง ประมาณนี้สไตล์ของผมเนี่ยก็ถ้า rank สูงๆเนี่ยผม offlane เนี่ยผมงัดได้หมดเลยนะครับกับ rank สูงๆนะงัดไปรอดอ่ะง่ายๆคือไปรอดรู้วิธีรู้แก้มือแต่พอเป็น sup เนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีพลาดบ้าง ตัวละครของเทนนะครับเล่นได้หลายรูปแบบนะครับแล้วก็จุดเด่นของเทนเนี่ยเอามาเล่นกับ comp poke รู้จัก comp poke ไหม comp poke คือพวกที่โยน skill ไกลๆเช่นเอลซูยูเอลิเลียอะไรแบบนี้สามารถเอามาเล่นได้นะ เพราะว่าเทนก็สามารถ poke ช่วยเอลซูยูเอลิเลียได้นะครับก็คือ ultimate skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลโดนง่ายเอาง่ายๆคือ ulti โดนง่ายวิธีการเล่นกับ comp poke ของเทนก็คือเจอหน้า ulti เจอหน้า ulti ติตอบไปเรื่อยๆประมาณนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้มาเล่น comp poke ให้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเทนเนี่ยเป็นตัวละครที่อึดมากเนื่องจากว่า passive ของเขานะครับเป็น passive ที่ มันเวลาเลือดลดถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมี recovery HP ให้นะครับ ครบเครื่องอ่ะ
Victory draws near.
มาตอนนี้นะครับโอ้ไวโอโดนอ่ะกิ้งปุ๊บโดนปั๊บอ่ะตอนเนี้ย
Attack!
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยผมลืมสแต็กฟาร์มสองตัว
คือผมอาจจะเล่นเน้นช่วยป่านะครับเน้นช่วยป่าผมสไตล์ของผมเองอ่ะชอบให้ ป่าออกมาไวๆอันนี้เหรอ skin ใหม่เนี่ยเหรอ
ใช่อันนี้แหละ ได้แถมหลังห่อขนมอ่ะ
จริงคืออะไรวะ
Bring us to victory!
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันหมุนมันไม่ได้หมุนแนวนอนแล้วมันหมุนแนวตั้ง
หมุนข้างๆไงเคยเห็นเคโทสป่ะเคโทสอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เอนโซไง
มันเหมือน skin อ่ะหรือว่าแค่คิดขึ้นมาเฉยเท่
หน้าจ่ายมาอ้าวพี่พัดผมหาย
ๆหายช่างมันดิ เอาเว็บกลางเกม เออได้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 กูมีท่าเสียได้ได้ได้
พี่บวกได้
Victory draws near.
อุ้ย เหี้ยเข้าบอมีท่าเซียนอยู่มีท่าเซียนอยู่
ปัญหาคือแม่งเห็นชัดแล้วดิเวลาผมควงโซ่เนี่ย
รอ
ชัดแจ๋วอ่ะ โอ้ไม่ถึงเหรอวะ
ฆ่าคนต้องฆ่าคนก่อนนะ
ผมได้ผมลาดได้ มาละมาละมาละ อุ้ยเฮียโทษทีเกี่ยวไม่โดน
ตายตายตาย
อยากต่อว่ะแต่เลือดไม่พอ
ไหวชิวยืนแบบเป็นแนวหน้าแบบแทงตั้งแต่เกิดอะกลัวที่ไหนอะแทงเลยไม่ลดอะ มึงต้องไปเบียดเลสมันคืนนะมันเอาเลสเราไปอะ เฮีย
ตบหน้าลิงก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ
ไปยัง เจ็บกูรักเขา
พี่มีก็ตามมาตามผมมาหน่อยดิ
เข้าไปเลยมันหน่อมแล้ว กลัวล้างมานะไปล้างโดนวิลล่า
ป่ามาตัวอะไรวะ
นาคอสปะ
โอเค
ฟิกเกอร์มี38วิ หลังบ้านแม่งเลยหลังบ้านแม่งเลย ตาย
กูไม่เอาตัวที่กูเกี่ยวก็ได้กูเอาตัวอื่นก็ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้บูบูบูนี่ปะ เฮ้ย
เพิ่งเอาไปไม่ใช่เหรอ
แล้วเอามัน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 เอาไวโอไวโอ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไวโอไม่ทัน ตีให้อยู่
ทันไหมล่ะฮะ ไปอีกไปอีก ค่อยๆรีบค่อยๆรีบ
แทงป้อมให้หน่อยดิ
เออ
ว้าววีล่ามา ไม่เป็นไรพี่วีล่าเพิ่ง skill ตาย พอมา skill ตายมันจะ reset ไวพี่หายห่วง
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว กูไปแล้ว
เหี้ยเกี่ยวไม่โดนเศร้าอ่ะ โหลิงทุบ
กูยืนได้ทั้งวันอะ
ไอ้เหี้ยลิงทุบก้อนหินเหี้ยทุบหมดทอส
I shall not back down.
ผมดูแบบไม่ค่อยได้กันเลยนะจริงๆแล้วเล่นผมถนัดเล่นกันมากกว่าแต่ตอนนี้เล่น aggressive จัด
ตัวเรามันไม่ต้องค่อยให้กันปะ
วิล่าอยู่ล่างวิล่าอยู่ล่าง ใช่ตัวเราไม่ค่อยได้กันต้องการทำคนทำจังหวะ
I fight for the greater good.
วิล่ายังอยู่ล่างอยู่เจมมาดิเจม
แล้วมึงตรงกลางโดนนาคอส
ปล่อยแม่งไปตรงกลางอ่ะตัวเอง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กูมากูมากูมากูพา carry มาด้วย ไป เอ้ยไม่ได้รัดเลยนะเนี่ย หลัง ป้อมเจมหลังบ้าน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 รอกูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้
Double kill
Behind me!
นู่นไอ้เหี้ยกูไม่ลากมึงไปป้อมหนึ่งก็ดีแล้ว สัตว์
ไถออกมาเสร็จโยนงัดออกมาต่อ ทำไมเราไม่เอาป้อมก่อนวะ
โอ้ไม่มีปัญหาหรอกนะ กูเป็นซับ
This is divine favor.
เยอะมาเยอะมาเยอะมา
Attack!
แม่ flicker ไอ้นี่นี่ flicker เอนโซสามารถแดกข้ามไปได้นะเจม
Your team has destroyed a tower.
ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางเฮ้ยสูงสูงเจมเล่นต่อ
โอ้มันหวาดพอดี
Light, bring us
เฮ้ยกลัว
victory!
เอาป้อมมาป้อมเว้ย กูยังไม่มี flicker อะ เจ๊โทนบ้าแล้วอะ
โอ้ฟิกว่ะ
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลาง flicker กู25วิ
ลิงอยู่ไหนอะ
กูได้ <laughs> กูไปแล้ว
นะบัฟนาคอจะเกิดบัฟนาคอจะเกิดอยู่กับผมก่อนได้ปะ
โอ้โห flicker กูเมียได้
ไปละไปละ thank you พี่
เฮ้ยกูมี flicker อะเจมกูอยากใช้
ผมกลับมาแล้วผมกลับบ้านมาแล้วเรื่องผมหมด เอ็กคาลิเบอร์พี่กดไปกี่ตัวล่ะ
บ้ากูไม่ได้ใช้ Excalibur รัดเลย
มันเป็นจังหวะพอดีไงจังหวะ
I'm on my way.
เฮ้ยงัดไม่ขึ้น
มันล้างพอดีมันล้างพอดี
เอียตัวหนัก อ้าวล้างไปแล้ว
ด้านล่าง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 
Victory draws near.
โอ้เย้มันเอาเจ็บ
เต็มคอมโบมาเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครกล้าเข้าเทนไหนเฮียกูโดนฟิกอะ เฮ้ยตายท้ายเท้าท้ายสองตัว
Onslaught.
อุ้ยแม่งปาดพี่ช่วยด้วย
กูงัดลิงอยู่กูงัดลิงอยู่ อีกเอามา
โอ้ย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 ไม่ทันว่ะ
พอเจมพอ ไม่ไหวแล้ว
For the greater
ถอยมาเจมถอยมา
Destroyed a
กลับป้อมบนนะ
กลัวดันล่างต่อ
Your team has destroyed a tower.
A fatal strike!
รีเลือดนะเจมรีเลือดไม่ต้องตีไม่ต้องตีเจมรีเลือดรีเลือด เดี๋ยวไปเอา buff
Light, bring us
กูน่าจะแบบไม่มีใครเอากูลงแล้วอะ
มันกลัวพี่ถ่ายกัน
นี่กูยังไม่มีทอยเลยเนี่ยเดี๋ยววีล่าเดี๋ยวมันเอาผมเดี๋ยวมันร้องอะพอผมมีทอยอะ เอาหน้าไถเข้าไปอะถ้าคุณเล่นแทงนะคุณต้องกล้าเอาหน้าไถเข้าไป
ผมตีบัฟนะ
เอาเลยเอาเลย ไล่ฆ่าเลยเจมส์ไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย
Truly, this is divine favor.
เดี๋ยวเห็นป่ะเห็นป่ะกูปิดมันอยู่เจมส์
ตามไปกำลังตามไป
ลัด
Legendary.
โอ้ กู
บอกไปเอ็กคาลิเบอร์ไอ้นี่
กูต้อนมันตั้งไกลแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้ assist เลย เดี๋ยวโดนท่าเซียนกูหน่อยมาไวโอมา มาหากูยังวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
Your tower has been destroyed.
ด้านล่างด้านบนด้านบน
อุ้ย เฮียผมไม่ได้แล้วอ่ะ
ไทยสองไทยสองไทยสอง
Ally has been defeated. Your team has destroyed.
ไทยสี่มีเกี้ยวเปล่า
โอ้ไม่มีใครตามกู
พี่ก็เห็นว่าเลือดผมน้อยแล้วผมตามไงอ่ะ
ไม่เป็นไรได้ป้อมแล้วเว้ยกลับบ้านเว้ย รีก่อนว่ะได้ เฮ้ย ฮึบ
อะไร
นั่นแหละกูนึกว่าแม่งจะเอากูแล้ว flicker 70วิมาเคลียร์ต้องเคลียร์ creep ตรงกลาง
I fight for the greater good.
ได้ทอยแล้วครับ สูงสูงขวาขวาสูงสูงเจมามาผมไม่ต้องฟาร์มเยอะแล้ว
เอา buff เฉยๆกำลังไป
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ใจเย็นใจเย็น
Legendary!
เอ้ยพี่ผมจะตาย
โอ้ยเยอะตายแทนมึงดิเงี้ย
<laughs>
เว้ย
โอ้ย
Down.
เฮียรักเลยเสียสละแทนกูเฮีย
โอ้เฮียไม่ได้อยากเสียสละไอสัตว์ เว้ยมันเป็นหน้าที่อ่ะ
เอ้ยรักเลยอ่ะเฮียครั้งแรกเลยอะที่พี่คิดว่าผมอ่ะ
กูทำทุกอย่างนี้ตลอดเจมกูแค่ไม่ได้เล่นตำแหน่งซับ
เฮีย ไม่พี่ ปกติผมเป็นคนทำอย่างนี้พี่
โอ้ดูมันดิมันเล่นแหลมอะไรขนาดนั้นไอ้7 วิกูมี flicker กูมีท่าเซียนท่าเซียน ผมบอกเลยว่าท่าเซียนของเทนเนี่ยคือเฮี้ยมากผมเล่น carry ผมโดนแม่งตลอดเลยไอ้สัตว์ไม่รู้ระยะ เออแม่งไกลจริงอ่ะท่าเซียนเทนอ่ะไกลไกลเฮี้ยไอ้เจมมึงเล่นด้วยเรากูด้วยเรากูด้วย
ดูดเลือดอยู่ผมดูดเลือดคีปอยู่ผมไม่ได้สุดมันไม่ได้
ใกล้ได้สร้อยเขียวแล้วในอีก fight หนึ่งครับสร้อยเขียวนี่คือเราอยู่ใน fight ได้นานขึ้น อีก780มาลิงลิง
An ally has been defeated.
ไปเยี่ยง ไปว่าเอ้ยมากูมีเสียบกูมีเสียบ
อืมเฮียพี่บอกว่า
เว้ย
เออผมตาย ฆ่ามัน
เสียบมาเข้าเธอเบอร์เกอร์ให้กูบอกป้ามัน
เออ
กูยังอยู่กูยังอยู่
แม่
An enemy has been defeated.
คิดไว้ว่า เอ็น
easy bro
easy อ่ะก็เทนก็เห็นที่มัน easy คือแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ โกงก็ติด meta แหละตัวมันติด meta ครับมันเก่งกว่าชาวบ้านเขานะครับไหนจะเป็น stat พื้นฐานที่มันแบบอึดมาก damage เทน damage มีด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู damage ดูอึด CC เยอะแล้วก็ระยะทำการของเทนไกล
Balance yin and yang.
ไกลจริงๆแรงอึดแรงมี CC ตัวอะไรนี่ตัวอะไรอ่ะ damage ก็12 เปอร์มีเท่าไหร่นี่หว่า
ไม่ละ
สกอร์นะครับก็4นะครับ kill 4ตาย1 assist 17นะครับช็อตที่ตายก็แหมเสียสละเทนเนี่ยเขาเล่นได้ทั้งแนวรุกแล้วก็แนวรับนะครับแนวป้องกันเนี่ยรู้จักมูลาดไหมเวลามูลาดเขา ulti ปับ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 เทนสามารถ cancel ulti แบบเอาใหม่เทนสามารถดัก ulti มูลาดได้เลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นคลิปชิวๆนะครับเผื่อแบบใครอยากจะเข้ามาดูว่าเอ๊ะเล่นตัวอะไรดีว่าตำแหน่ง support ก็เทนเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ